สวัสดีนะเจ๊หนิงขอโทษนะ ที่มีแต่เรื่องให้เจ๊อะ เดือดร้อนตลอด เสียใจมากเลยบอกตรงๆ ต้องอัดเป็นคลิปมาบอกเจ๊อะ เสียใจจริงๆอะ พวกมันทำร้ายอะ พวกมันทำลายเพื่อนหนิงทุกคน ต้องขอโทษเจ๊ด้วยนะที่ทำให้เดือดร้อนอะไม่รู้จะทำยังไง ท้อใจอะเจ๊แต่หยุดไม่ได้ ท้อใจแต่หยุดไม่ได้ ไม่รู้จะหยุดยังไง เราคุยให้ฟังปกติอะ เราคุยให้ฟังปกติเราไม่ได้ว่าไปใส่ร้ายป้ายสีหรือว่า ไปทำลายชื่อเสียงอะไรของใครนะ เราก็คุยให้ฟังปกติว่า มันแบบนี้นะมันแบบนั้นนะ
ตอนเนี้ยหนิงก็ไม่ได้เหลือใครหรอกแม้แต่เจ๊เนี่ยพอเจ๊บอกว่าเจ๊ก็อยากขออยู่เงียบๆหนิงก็ด้วยความรักและความเป็นห่วงหนิงไม่ได้คิดเรื่องอะไรหรอกเพราะว่าความที่ผูกพันกับเจ๊ ก็ส่งข้อความมาทักทายบ้างอะไรบ้าง เพราะว่า ก็คนอื่นเขาก็ไม่คุยกับเราไง ใช่ไหม เราก็ไม่มีใครไง เราก็คิดว่าเราเหลือเจ๊อะตอนนี้ก็เหลือเจ๊อยู่คนเดียวใช่ไหมกับพี่สมใจ แต่ถ้าเกิดเจ๊อะ จะเบื่อแล้วก็จะเงียบไปเลยหรือว่า จะอะไรหนิงก็รับได้นะ เพราะตอนนี้มันก็เป็นแบบนั้นทุกคนนั่นแหละ อันนี้เราไม่ว่ากันเจ๊ เพราะว่าเจ๊น่ะช่วยหนิงมาเยอะมากเลยในทุกเรื่อง เจ๊ช่วยหนิงแบบ ให้หนิงสามารถยืนอยู่ตรงนี้ได้อย่างแข็งแรง ก็ไม่ว่าอะไรหรอกถ้าเกิดเจ๊อยากจะเงียบไปบ้างอะไรไปบ้างนะ แต่อยากจะบอกเจ๊ว่า ถ้าเจ๊สบายใจอ่ะเจ๊อย่าลืมคิดถึงหนิงนะ เจ๊แวะมาคุยกันหนิงบ้างอะไรบ้าง อย่าทิ้งกันอย่าลืมกัน เจ๊จะหายไปกี่เดือนก็ได้อะไรก็ได้ เพราะว่าบอกตรงๆตอนนี้ คนที่เราผูกพันอ่ะ ก็ไม่ได้เหลือใครอ่ะ อันนี้ก็สารภาพกับเจ๊ตรงๆ คือเข้าใจทุกคนนะเจ๊ เราโดนถล่มอย่างเงี้ยคนเขาก็ไม่อยากยุ่งกับเราเจ๊